ชาวราศีกันย์ ใบแรกขึ้นไพ่ belonging เป็นไพ่ของการเป็นส่วนหนึ่ง ได้รับการยอมรับและมีความมั่นคงทางใจ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองอยู่ถูกที่ หรืออยู่กับคนที่ใช่ อาจได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง ความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภายในครอบครัว กลุ่มเพื่อน หรือทีมงาน ได้รับตำแหน่งที่เหมาะสมในที่ทำงานหรือในสังคม สัปดาห์นี้คุณจะรู้สึกถึงการได้รับความรัก การสนับสนุนหรือความเข้าใจมากขึ้น จะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วค่ะ ใบที่ 2 Healing เป็นไพ่แห่งการเยียวยา การปลดปล่อยความเจ็บปวด และการกลับสู่ความสงบ สัปดาห์นี้คุณจะได้ฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ การปล่อยวางบาดแผลเก่า สิ่งที่ค้างคาใจ หรือความวิตกกังวลที่ยืดเยื้อ ความสัมพันธ์ที่เคยสะดุด เริ่มกลับมาดีขึ้น การให้อภัยตัวเองหรือผู้อื่นจะทำให้ใจเบาขึ้นค่ะ คุณจะอยู่ในช่วงที่หายเหนื่อย หายช้ำ จิตใจจะค่อยๆ ฟื้นคืนกลับมาเข้มแข็งกว่าเดิม ใบที่ 3 cultivation เป็นไพ่แห่งการบ่มเพาะ การสร้างรากฐานและความสำเร็จจากความสม่ำเสมอ สัปดาห์นี้จะมีการลงมือทำสิ่งสำคัญอย่างเป็นขั้นตอน จะรู้สึกถึงการเติบโตอย่างมั่นคงจากความเพียรพยายาม งานหรือโปรเจกต์ที่กำลังค่อยๆ ก่อตัวเป็นรูปเป็นร่าง มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทางด้านทักษะ ความคิด ส่วนความสัมพันธ์ก็มีแนวโน้มดีขึ้นค่ะ ทุกอย่างในชีวิตจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นทีละนิด และจะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาวค่ะ